ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นในโลกภายนอกถ้าหากว่าโลกภายในเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ในโลกภายนอก เปลี่ยนที่โลกภายในของคุณครับก็คือรากการเงินของคุณ หรือรากในเรื่องของพิมพ์เขียวของคุณครับ วันนี้ยกตัวอย่างเช่นโอป้าจะพูดถึงต้นส้มนะครับ คุณเนี่ยมีผลส้มอยู่นะครับที่เป็นผลไม้ของต้นไม้นี้ แน่นอนครับถ้าหากว่าคุณอยากจะกินแอปเปิลคุณจะเอาแอปเปิลไปใส่แทนส้มได้ไหมครับคำตอบก็คือไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เรียกว่าผลลัพธ์ภายนอก หรือผลส้มเนี่ยให้คุณเนี่ยเปลี่ยนที่รากครับไม่ใช่เอาแบบแอปเปิลไปใส่แทนส้มครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับอยากเปลี่ยนอะไรให้ปลูกเพาะเมล็ดพันธุ์สิ่งนั้น สิ่งที่คุณได้รับในวันนี้นะครับเป็นผลมาจากความคิดความเชื่อและอารมณ์ในอดีตของคุณ จนถึงปัจจุบันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นโกรธเกลียดเศร้าเสียใจกังวลหรือว่ามีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ในโลกภายนอก เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ภายในคุณก็คือรากภายในของตัวคุณครับ คุณคิดคุณเชื่ออย่างไรในอดีต นั่นก็คืออดีต พิมพ์พร้อมกันครับ อดีตก็คืออดีต เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่กับปัจจุบัน แล้วถามตัวเองว่าทางเลือกที่ฉันต้องการมันคืออะไร ไม่ใช่ว่าอดีตของฉันมันเป็นอะไร ถ้าคุณเคยล้มเหลวในอดีต ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องล้มเหลวในปัจจุบันนี้คุณว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือวันนี้ปัจจุบันฉันมีทางเลือก เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีทางเลือก คุณต้องการอะไรล่ะ list มันออกมาแล้วถามดูว่า action plan คืออะไร แล้วทำสิ่งนั้นให้มากขึ้น สิ่งสำคัญคือคนส่วนใหญ่ชอบเอาอดีตมารวมกับปัจจุบัน แล้วก็เหมารวมว่าอนาคตฉันต้องเป็นแบบนี้ ปัจจุบันฉันต้องเป็นแบบนี้ สิ่งสำคัญนะครับ อดีตไม่เท่ากับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกตัวเองก่อนว่าฉันมีทางเลือก คุณก็จะสามารถเลือกชีวิตได้มากขึ้น แม้ว่าตอนนี้คุณจะเจออะไรก็ตาม แต่คุณจะไม่เป็นไอ้ขี้แพ้ครับ ไอ้ขี้แพ้คืออะไร คุณเริ่มอะไรแล้วคุณก็ทำไม่จบ เจอปัญหานิดหน่อยคุณก็เลิกครับ แบบนี้มันไม่แฟร์กับชีวิตคุณจริงไหมครับ ชีวิตก็คือชีวิต มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นตลอดเวลา แต่มันจะราบรื่นได้ถ้าหากคุณเนี่ยเป็นเจ้าของชีวิตคุณอย่างแท้จริง กลับมารับผิดชอบนะครับ ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร ล้มเหลว เจอปัญหาไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างมันมาเพื่อให้คุณไปสู่ระดับที่ดีกว่า พิมพ์พร้อมกันครับ ว่าฉันเนี่ยจะไปสู่ระดับที่ดีกว่า โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ